6 ข้อดีการแต่งกิ่งต้นทุเรียน สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกถึง 6 ข้อดีนะครับ ในการที่เราเนี่ยจะแต่งกิ่งต้นทุเรียนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า 6 ข้อดีนะครับ ในการแต่งกิ่งกับต้นทุเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ไอ้6ข้อดีนี้ถ้าท่านผู้ชมนะครับ กลับไปแต่งกิ่งต้นทุเรียนของท่านผู้ชม แบบที่ผมกำลังจะมาบอกเนี่ยผมเชื่อว่าต้นทุเรียนของท่านผู้ชมจะได้แบบนี้แน่นอนนะครับ โดยต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ อายุแค่ 3 ปีนะครับ3 ปีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ต้นทุเรียนอายุ 3 ปี กับต้นทุเรียนอายุ 2 ปีนะครับ เมื่อเราแต่งกิ่งทุเรียนตามแบบที่ผมบอกไปแล้ว มีลักษณะเป็นแบบไหนอย่างไร โอเคครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะพูดรอบเดียวเลยนะครับ ของข้อดี 6 ข้อก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะพาเดินดูต้นทุเรียนและจะอธิบายนะครับเนาะ ข้อดีแต่ละข้อให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รู้เลยว่าแต่ละข้อเนี่ยมันมีข้อดียังไงทำไมมันถึงเป็นข้อดีในการแต่งกิ่งต้นทุเรียนนั่นเอง และถ้าเกิดหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กับผมด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มที่ข้อดีข้อแรกนะครับ ข้อดีข้อแรกก่อนนะครับ ข้อดีข้อแรกคือ ถ้าเราแต่งกิ่งต้นทุเรียนอยู่เป็นประจำนะครับ มันจะช่วยทำให้ต้นทุเรียนของเรา ต้นโตไวต้นโตเร็วแบบนี้นะครับ และยังช่วยให้ลำต้นนะครับใหญ่นะครับ มาดูนะครับลำต้นใหญ่อวบใหญ่ดูนะครับ ต้นทุเรียนอายุ 3 ปีอวบใหญ่เห็นไหมครับ กิ่งใหญ่ อวบใหญ่นี่คือนะประโยชน์ข้อที่1เดี๋ยวผมจะมาบอกต่อเนาะว่าแล้ว ทำไมมันถึงทำให้ลำต้นและกิ่งอวบใหญ่ได้ในการแต่งกิ่งต้นทุเรียน ต่อไปประโยชน์ข้อที่2ประโยชน์ข้อที่ 2 ก็คือนะครับ เมื่อเราแต่งกิ่งต้นทุเรียนอยู่บ่อยๆนะครับ แบบนี้นะมันจะช่วยลดโอกาสการเกิด โรคในต้นทุเรียน เช่นโรคเชื้อรา ไฟทอปเทอร่าเนี่ยเชื้อรานะซิลฟาเรียมนะพิเทียมอะไรต่างๆเนี่ยมีโอกาสช่วยลดในการเกิดโรคต่างๆ เหล่านี้ได้ และยังจะช่วยนะครับ ป้องกันพวกหนอนแมลงเพลี้ยได้ เพราะว่าการแต่งกิ่งต้นทุเรียนบ่อยๆเนี่ยนะมันจะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย ไม่เป็นที่หลบซ่อนของพวกหนอนเพลี้ยแมลงนั่นเองนะครับนี่คือประโยชน์ข้อที่2นะหรือข้อดีข้อที่ 2 ต่อไปข้อดีข้อที่3นะครับเนาะของการแต่งกิ่งต้นทุเรียน นั่นก็คือหากเราแต่งกิ่งต้นทุเรียนอยู่บ่อยๆแล้วเนาะมันจะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย มีโอกาสที่จะเป็นทรงพุ่มมากกว่า ทรงฉัตรหรือต้นตรงขึ้นไป ดูต้นทุเรียนผมแล้วกันลองออกไปดูนะว่ามันเป็นทรงพุ่มจริงไหมดู เห็นไหมครับทรงพุ่มจริงไหม ส่วนมันเป็นทรงพุ่มได้ยังไงแต่งแบบไหนแล้วเป็นทรงพุ่มได้อย่างนี้ เดี๋ยวไปฟังหลังจากที่ผมบอก6ข้อไปก่อนแล้วกันนะครับโอเคต่อไป อันนี้คือข้อที่อะไหรนะครับเมื่อกี้ข้อที่3นะข้อดีข้อที่3นะเป็นส่วนพุ่มข้อดีข้อที่4ข้อดีข้อที่4นั่นก็คือการที่เราตัดแต่งกิ่งต้นทุเรียนอยู่เป็นประจำนะครับ มันจะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยนะมีโอกาสที่จะแทงยอดหรือแตกยอดออกมาใหม่และ แตกใบออกใหม่เนี่ยพร้อมกันเขาจะแตกออกมาใหม่พร้อมๆกันเลยอ่ะดูใบเวลาแต่งเราตัดแต่งกิ่งเนี่ยมันก็จะแตกใบออกมาเป็นแบบนี้เห็นไหมเนี่ยอย่างของผมเนี่ยมันก็จะแตกออกมาใหม่เห็นไหมชุดใหม่ชุดใหม่เนี่ยเห็นไหมเต็มเลยนะครับเนี่ยมันก็จะแตกออกมาใหม่พร้อมๆกันนะครับเนาะเนี่ยทุกที่นะมันจะแตกใหม่ออกหมดเลยนะดูจากตรงนี้ก็ได้เห็นไหมเมื่อเราแต่งกิ่งไปมันก็จะแตกออกมาใหม่อย่างนี้มันมีโอกาสทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยแตก ยอดหรือ แตกใบออกมาใหม่พร้อมๆกันนั่นเองนะครับนี่ข้อดีข้อที่4นะต่อไปข้อดีข้อที่5นะครับนั่นก็คือ มันจะช่วย ทำให้เรา ประหยัดเงินในกระเป๋านะประหยัดเงินในกระเป๋านะหรือลดต้นทุนนะครับเนาะลดต้นทุนนะครับส่วนมันลดต้นทุนได้ยังไงประหยัดเงินได้ยังไง เดี๋ยวค่อยมาฟังต่อไปข้อดีข้อที่6นั่นก็คือ ทำให้เราประหยัดเวลาในการที่จะ มาดูแลต้นทุเรียนของเรานั่นเองนะครับและนี่ก็คือ6ข้อดีหรือ6ประโยชน์นะครับ ของการที่เราเนี่ยแต่งกิ่งต้นทุเรียนนะครับ ถ้าเราแต่งบ่อยๆนะครับมันก็จะได้ข้อดี6ข้อนี้ อย่างแน่นอนผมกล้ายืนยันฟันธงแบบ 100% เลยโอเคนะครับทีนี้ เดี๋ยวมาชมต้นทุเรียนกันนะผมจะพาดูต้นทุเรียนอายุ3ปีกับ2ปีแล้วก็ดูเลยว่าการแต่งกิ่งของผมเป็นยังไงเนาะเมื่อแต่งออกไปแล้ว ประโยชน์แต่ละข้อเนี่ย หรือข้อดีแต่ละข้อเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไงโอเคนะครับ จบไปแล้วกับ6ข้อผมบอกไปก่อนแล้วทีนี้มาดูต้นทุเรียนกันดีกว่าใครอยากรู้ว่าต้นทุเรียนผมมีการเปลี่ยนแปลงยังไงตั้งแต่ผมปลูกใหม่ต้นนี้ตั้งแต่ผมทำคลิปมาเนี่ย3ปีเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยนะ ก็เข้าปีที่3ใช่ไหมผมทำคลิปตั้งแต่ต้นนี้ต้นอายุประมาณ1ปีมั้งที่ผมเริ่มทำคลิปนะจะได้2ปีแล้วก็ลองติดตามดูคลิปเก่าๆดูนะอยากเห็นต้นทุเรียนการเปลี่ยนแปลงผมติดตามดูนะครับโอเคมาทีนี้มาดูกันดีกว่าว่า แต่ละข้อเนี่ย ประโยชน์แต่ละข้อหรือข้อดีแต่ละข้อเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงเมื่อเราแต่งกิ่งทุเรียนอย่างข้อที่1ใช่ไหมที่ผมบอกว่า ถ้าเราแต่งบ่อยๆมันจะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย ต้นอวบต้นใหญ่กิ่งใหญ่ลำต้นใหญ่ต้นอวบแข็งแรงใช่ไหมก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนี่นะต้นมันอวบใหญ่จริงๆกิ่งใหญ่จริงๆนะเหตุผลที่มันทำให้ต้นทุเรียนอวบใหญ่หรือแข็งแรงนะครับหรือแข็งแรงต้องบอกก่อนว่าเนี่ยท่านผู้ชมมาดูอย่างนี้จะเข้าใจเมื่อเราตัดแต่งกิ่งออกไปเนี่ยอย่างข้างในเนี่ยผมจะตัดแต่งกิ่งไปเนี่ยตัดเห็นไหมอย่างเงี้ยมันจะมีรอยตัดเนี่ยตัดไปเรื่อยๆนะเวลาตัดแต่งดูเห็นไหมรอยตัดแก่งตัดแต่งกิ่งนะมันจะมีอย่างเงี้ยเห็นไหมผมตัด นะ ทำไมมันถึงกิ่งใหญ่อวบใหญ่แข็งแรงเพราะว่าไอ้กิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ มันถูกตัดทิ้งไปแล้วใช่ไหมมันก็จะไม่มาแย่งอาหารเนาะกิ่งอื่นๆที่เราเก็บไว้กิ่งอื่นๆเนี่ยเห็นไหมกิ่งต่างๆเนี่ยเมื่อมันไม่มีกิ่งที่เยอะเกินไปใช่ไหม ไม่เยอะเกินไปมันก็เหลือกิ่งหลักๆที่เราเก็บไว้มันก็จะได้รับธาตุอาหารอย่างเต็มที่เนาะไอ้กิ่งที่เราตัดทิ้งไปมันก็จะไม่ได้ธาตุอาหารแบบนี้เป็นต้นนะครับเนาะลำต้นมันก็เลยอวบใหญ่ ได้ไวขึ้นและโตเร็วขึ้นนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมนี่คือข้อ1นะข้อดีข้อที่1ว่าทำไมมันถึงทำให้ต้นทุเรียนโตไวต่อไปข้อดีข้อที่2ที่ผมบอกว่า มันจะช่วย ลดโอกาสในการเกิดโรคถูกไหมครับเกิดโรคนะเดี๋ยวพาดูต้นอื่นไปด้วยดีกว่านี่ต้นแรกเนาะต้น3ปีที่มันจะช่วยลดโอกาสในการเกิดโรคและก็ไม่เป็นที่หลบซ่อนของพวกหนอนเพลี้ยแมลงนั่นก็เพราะว่า เมื่อเราตัดแต่งกิ่งต้นทุเรียนเนี่ยอยู่เป็นประจำนะมันจะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยโป่งนะโป่งคือยังไงเนี่ยก็คือแบบนี้มันจะโป่งเห็นไหม การที่ทำให้ต้นทุเรียนโป่งแบบนี้มันจะทำให้แสงแดดเนี่ยที่ส่องลงมานะครับแสงแดดที่ส่องลงมา มันก็จะเข้าไปถึงบริเวณกิ่งลำต้นและบริเวณรอบโคนต้นนะครับมันจะทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกเนาะแสงแดดสอด ส่องถึงบริเวณรอบโคนต้นแล้วกันนะและบริเวณโดนตามกิ่งตามลำต้นนะไม่ให้ต้นเนี่ยมันชื้นหรืออับชื้นมากเกินไปไม่ให้ดินแฉะมากเกินไปนี่แหละเมื่อดินไม่แฉะมากเกินไปและลำต้นไม่อับชื้นมากเกินไปโอกาสที่มันจะเกิดโรคพวกเชื้อรามันก็น้อยไปด้วยนั่นเองนี่นะครับเห็นไหมนี่คือประโยชน์แล้วมันเป็นเรื่องจริงที่ผมทำมานะครับต่อไปข้อดีข้อที่3ที่ผมบอกว่า ถ้าเราตัดแต่งบ่อยๆมันจะทำให้ต้นทุเรียนเป็นทรงพุ่มใช่ไหมฮะเหตุผลที่มันเป็นทรงพุ่มเพราะอะไรอ่ะดูต้นนี้ไปแล้วเนาะเห็นไหมมันจะกิ่งก้างกลางออกหมดเลยนะอ่ะไปดูต้นอื่นบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูต้นอื่นบ้างอ่ะยังดูต้นนี้บ้างอ่ะต้นนี้ก็3 ปีที่มันเป็นทรงพุ่มเพราะอย่างนี้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมเป็นทรงพุ่มเพราะอย่างนี้นะเพราะว่า เวลาเราตัดแต่งกิ่งท่านผู้ชมมาดูอย่างเยอะนะอ่ะเห็นไหมจะเห็นชัดตัดออกไปตัดออกไปตัดออกไปอ่ะอย่างเงี้ยตัดเก่ง ตัดแต่งออกไปตัดกิ่งออกไปตัดกิ่ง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 เนี่ยออกไปเงี้ย มันเป็นทรงพุ่มได้เพราะว่า เห็นไหม ตรงนี้มันไม่มีกิ่งข้างในเนี่ยมันไม่มีกิ่งไม่มีใบเราลีดออกไปหมดแล้วไม่มีกิ่งไม่มีใบ กิ่งกับใบจะไปอยู่ไหนครับอยู่ปลายทีนี้เมื่อไปอยู่ปลายเป็นไงน้ำหนักของกิ่งและใบที่มันเยอะๆมันก็จะกดลงไปให้กิ่งเนี่ยมัน โน้มลงเมื่อกิ่งมันโน้มลงมันก็จะยืดออกกลางออกมันเลยกลายเป็นทรงพุ่มนั่นเองนี่คือหลักการง่ายๆเลยอยากให้ต้นทุเรียนเป็นทรงพุ่มตัดแต่งกิ่งบ่อยๆและตัดแต่งแต่ ระหว่างข้างในเนาะเล็ดตั้งแต่ข้างในออกมาและเหลือปลายใบเนาะเอาไว้บริเวณนอกๆให้กิ่งมันถ่วงไว้นั่นเองนะครับอ่ะต่อไปข้อดีข้อที่4ข้อดีข้อที่4นะครับเดี๋ยวดูทรงนี้หน่อยเนาะดูตรงนี้หน่อย3ปีข้อดีข้อที่4นั่นคือที่ผมบอกว่าถ้าเราตัดแต่งบ่อยๆใช่ไหมตัดแต่งบ่อยๆนะครับมันจะ ช่วยให้ต้นทุเรียนเราเนี่ยแตกยอดหรือ แตกใบอ่อนพร้อมๆกันใช่ไหมเดี๋ยวมาดูต้นเล็กมากดีกว่ามาดูต้นทุเรียนอายุ2ปีมา ว่ามันจริงไหม เนี่ยมันก็จะแตกยอดแตกใบอ่อนพร้อมๆกันลองดูนะครับเนี่ยเห็นไหมแตกใหม่แล้ว เนี่ยต้นนี้ผมเพิ่งแต่งไปเนาะรอยตัดแต่งกิ่งเต็มหมดเลยเห็นไหม ดูนะเนี่ยผมจะตัดแต่งทีละเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมแตกยอดแตกใบอ่อนแตกยอดแตกใบอ่อน ทุกปลายใบเลยมันจะแตกพร้อมๆกันเห็นไหม ดูนะครับเนี่ยไล่ไปเลยนะครับเนี่ยนะอันนี้นู่นขึ้นไปเห็นไหมครับเนาะจนถึงข้างบนนี่แหละนะครับเนาะคือข้อดีข้อที่ เท่าไหร่ครับ ข้อที่4หรือ5แล้วเนี่ยผมจำไม่ได้นะผมขอย้อนทีนึงนะ1ทำให้ต้นโตไว2ลดโรค ในโรคเชื้อราหรือป้องกันแมลง3ทำให้ต้นทุเรียนเนี่ยเป็นทรงพุ่มข้อ4ก็คือข้อเมื่อกี้นะครับทำให้ต้นทุเรียนเนี่ยมีโอกาส แตกยอดแตกใบอ่อน ออกมาพร้อมๆกันแบบนี้นะครับโอเคครับต่อไปมาดูข้อที่5มั่ง นะครับข้อที่5นั่นก็คือ ช่วยให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะ มีข้อดีทั้ง4ข้อนั้นแล้วนะข้อที่5ก็คือจะช่วยในเรื่องทำให้เราเนี่ยประหยัดเงินหรือลดต้นทุนลงนะครับมันประหยัดเงินหรือลดต้นทุนยังไง ท่านผู้ชมเข้าใจง่ายๆเลยเนาะ หากเราไม่ตัดแต่งกิ่งต้นทุเรียนเลย ใบมันจะหนามากผมเคยทำคลิปหนึ่งก่อนหน้านี้แล้วย้อนไปดูได้นะที่สูตรปุ๋ยที่ทำให้ต้นทุเรียนเนี่ยบ้าใบมันบ้าใบจริงเลยเราเร่งใบออกมาก่อนเพื่ออะไรเร่งใบออกมาให้มันดกให้มันหนาเพื่ออะไรเพื่อที่เราเนี่ยจะได้มาตัดแต่งกิ่งที่หลังเพื่อที่จะให้ปลายใบต่างๆเนี่ยมันมีใบให้มากเพื่อมาถ่วงกิ่งใช่ไหมครับดังนั้นข้อดีข้อที่6เมื่อเรา ตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะเวลาเรา ซื้อยามาพ่นฉีดพ่นเนี่ยนะ มันก็จะใช้ยาน้อยลงนะยกตัวอย่างนะต้นทุเรียนตอนนี้ผมมีอยู่30ต้นเมื่อก่อนตอนที่ผมยังไม่ตัดแต่งกิ่งเลยยังไม่ตัดแต่งกิ่งเลยเนี่ยผมจะใช้ยาในการพ่นต้นทุเรียน30พ่นเนี่ยถังประมาณ20ลิตรเนี่ย3ถัง3ถังนะไม่ตัดแต่งกิ่งแต่ตอนนี้ทุกวันนี้พอผมตัดแต่งกิ่งไปแล้วผมจะใช้ยา ผสมยาใช้แค่2ถังเองประหยัดไป1ถังอ่ะท่านผู้ชมคิดดูดิ สมมติเดือนนึงเราพ่น4ครั้ง7วันนะ7วัน4ครั้งใช่ไหมเดือนนึงก็คือ4ครั้งเนาะอาทิตย์ละ1ครั้งใช่ไหม4อาทิตย์1เดือนใช่ไหมเท่ากับว่าเราจะประหยัดยาไป2 4 6 8 8ถังอ่ะท่านผู้ชมคิดดูอ่ะเหมือนประหยัดไปเกือบ2รอบอ่ะ2รอบอ่ะนะครับ เนี่ยเห็นไหมนี่คือข้อดีข้อที่5นะจะทำให้เราประหยัดต้นทุนนะครับมาดูกิ่งก้านใบดีกว่าต้นอายุ2ปีว่ามันเป็นทรงพุ่มจริงไหม นี่ดูนะครับเป็นทรงพุ่มจริงไหม นะ แล้วทีนี้เห็นไหมผมจะลิดกิ่งจากในนะเนี่ยเห็นไหมเรารอยลิดกิ่งต่างๆเนาะมันก็จะถ่วงไปนู่นแล้วต้นนี้ผมก็จะเคยตัดยอดไปแล้วนะครับเนาะมันก็จะทำให้ต้นเนี่ย เมื่อเราแต่งกิ่งอย่างเงี้ยบ่อยๆเนาะแล้วตัดยอดมันจะควบคุมความสูงได้ด้วยนะครับให้ต้นทุเรียนเป็นทรงพุ่มนั่นเองต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะท่านผู้ชมข้อสุดท้ายละ สุดท้ายดูต้นนี้ก็ได้ ข้อที่ เท่าไหร่ครับ6ข้อดีข้อที่6นั่นก็คือ ทำให้เรา ประหยัดเวลา หรือเหนื่อยน้อยลงเหนื่อยน้อยลงในที่นี้คืออะไรนั่นก็คืออย่างที่ผมบอกเนาะตอนแรกอะ ผมพ่นยา3ถัง ใช่ไหม3ถังนะ30ต้นตอนที่ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งแต่ปัจจุบันผมใช้แค่2ถังถังหนึ่งถ้าตีไปเลยถังละ4ครึ่งชั่วโมงถ้าตีไปถังละครึ่งชั่วโมงแล้ว30ต้นเนี่ยนะเท่ากับผมจะประหยัดเวลาลง30นาทีทำให้ผมเนี่ยเหนื่อยน้อยลงไป30นาทีเห็นไหมข้อดีของข้อที่6นั่นก็คือทำให้เราเหนื่อยน้อยลงหรือ ประหยัดเวลาในการที่จะมาฉีดพ่นยาดูแลรักษาต้นทุเรียนน้อยลงนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นข้อดีทั้ง6ข้อนะครับนะ6ข้อเนาะที่ผมเอามาแนะนำนะครับให้กับท่านผู้ชมนะครับเอามาดูต้นนี้ต้นนี้ก็ตัดยอดนะ2ปีมาตัดยอดแล้วมาดูตรงนี้ มา บางคนยังสงสัยว่าผมตัดยอดยังไงนะครับเนาะอันนี้คือยอดหลักมัน เนี่ย แต่ว่ายอดเนี่ยมันแข่งอยู่ผมเลยตัดยอดหลักไปแล้วนะเดี๋ยวยังไงไอยอดแข่งเนี่ยผมก็อาจจะตัดนะครับเนาะแล้วผมก็จะเน้นเป็นกิ่งข้างกิ่ง ต่างๆเนี่ยเก็บไว้นะครับเนาะประมาณให้ได้สัก20 กิ่งโดยประมาณถึง30 20 กิ่งครับไม่เกิน30 กิ่งต่อต้นแล้วกันน่าจะเป็นอย่างนั้นโอเคนะครับ หวังว่า6ข้อดีในการแต่งกิ่งต้นทุเรียนจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมนะครับเนาะท่านผู้ชมมาดูต้นนี้ก่อนต้นนี้อายุประมาณยังไม่1ปี9เดือน10น่าจะ11เดือนจะปีนึงแล้วต้นเนี้ยนะมันเป็นต้นเล็กเนาะอายุยังไม่ถึง1ปีนะตอนเนี้ยต้นเล็กเนี่ย ก็ต้องค่อยๆเนาะตัดแต่งบ้างเห็นไหมถ้ามันไม่ตัดแต่งเนี่ยมันก็จะเป็นทรงพุ่ม ไม่ได้ยังไม่เป็นทรงพุ่มพูดผิดนะครับก็คือมันจะยังไม่เป็นทรงพุ่มแต่ถ้าเริ่มตัดแต่งไปเรื่อยๆเนาะอายุประมาณ1ปีเนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มแต่งแล้วเดี๋ยวมันก็จะเริ่มกลายเป็นทรงพุ่มตอนนี้มันเหมือนจะเป็นทรงตรงทรงฉัตรเนาะซึ่งต่างจาก 2-3 ต้นที่ผมพาดูมาเห็นไหมครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะเป็นทรงพุ่มแน่นอนนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะแต่งมันบ่อยขึ้นเอามาดูต้นนี้ ท่านผู้ชมจำต้นนี้ได้ไหม ต้นนี้ที่ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้เนาะที่บอกว่า สูตรปุ๋ยทุเรียนที่ทำให้ต้นทุเรียนบ้าใบต้นนี้เมื่อก่อนใบเต็มเลยไปย้อนดูนะต่างนะจากตอนนี้นะไปย้อนดูนะไม่เชื่อไปย้อนดูคลิปที่ต้นทุเรียนบ้าใบต่างนะตอนนี้ผมเป็นไงแต่งไปแล้วแต่งกิ่งแล้วนะเพราะว่าใบมันเยอะแล้วผมก็ ลิดกิ่งออกแล้วนะครับเห็นไหมเมื่อลิดกิ่งออกมันจะเริ่มเป็นทรงพุ่ม เนี่ยมาดูได้นะครับเห็นไหม เนี่ย น้ำหนักมันจะมาอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ยท่านผู้ชมเห็นไหม เมื่อเราลิดกิ่งในออกไปอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยมันก็จะไม่หนักเข้าใจไหมครับเมื่อก่อนเนี่ยถ้ามันมีกิ่งอยู่มันก็จะไปถ่วงอยู่ ถ่วงไว้มันก็ไม่หนักใช่ไหมมันก็จะถ่วงกันไปแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราลิดกิ่งในออกเหลือแต่กิ่งปลายๆเนี่ย น้ำหนักมันจะหนักตรงปลายอย่างเงี้ยมันก็จะถ่วงลงนี้เป็นหลักมันก็จะทำให้กิ่งเนี่ย ยื่นออกกลางออกนั่นเองนะครับโอเคเนาะอันนี้ก็คือเทคนิคง่ายๆแล้วกันเนาะส่วนการแต่งกิ่งทุเรียนผมแต่งแบบไหนก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ย ประมาณ1เดือนเนี่ยผมจะแต่งอยู่ทุกๆ1เดือนนะครับหรือถ้าเกิดเริ่มเห็น มันเริ่มแตกใบมากๆแล้วก็จะเริ่มลิด เนาะแขนงออกเป็นหลักก่อนแต่งแขนงออกเป็นหลักส่วนกิ่งจะดูทุก1เดือนก็จะมาไล่ดูว่ากิ่งไหนที่มันเริ่ม กางออกมาถ้าเป็นกิ่ง ไม่สมบูรณ์ตัดออกเลย กิ่งเล็กกว่ากิ่งทั่วไปตัดออกเลยนะครับเนาะหรือกิ่งซ้อนกันอย่างเงี้ยตัดออกเลยนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำคลิปการตัดแต่งกิ่งแล้วกันมาให้ดูเนาะสำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวมันจะยาวไป ถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์กับ 6 ข้อดีนะครับการแต่งกิ่งทุเรียนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะเดี๋ยวผมจะมาตัดให้ดูเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะแค่นี้แหละเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ